สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเพลงพิณในเพจลูกชาวนาพาทำค่ะ วันนี้ก็จะพามาหาเห็ดนะคะ นี่มีน้ำตกด้วยทุกคน สวยมากเลยค่ะ ไปกันเลย ตามมาเลยค่ะ หลังจากเราเดินมาตั้งนานนะคะ เราก็เจอเห็ดข้าวแป้งค่ะ สองดอกเลยค่ะทุกคน นี่ สวยมากเลยค่ะ
อ้าวเดี๋ยวไปต่อกันเลย
ไปต่อกัน นี่นะคะ เราก็เจอเห็ด อุ้ย แดงแล้วค่ะ มันเท่าๆนิดหน่อยนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ เราก็เจอเห็ดหำฟานนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมาก ตุบุติบิมากค่ะ เก็บเข้าถัง ไปต่อกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เจออีกแล้วนะคะ นี่ เห็ดข้าวแป้งค่ะ เริ่มเลย นี่นะคะ เราก็เจอเห็ดข้าวแป้งนะคะ ข้าวแป้งผลงาม นี่ดอกที่สอง สวยมากค่ะ เห็ดอันอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่ ดอกใหญ่มาก อยู่เป็นกลุ่มเลยค่ะ ไปต่อกันค่ะ
บรรยากาศของพี่น้องนะครับ มาหาเห็ดนำกันหลายผู้หลายคนผู้ พอมาถึงตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะมีน้ำตก น้ำใสไหลเย็น บนภูเขาที่เรามาหาเห็ดกันนะครับ เย็นสบายมาก
น่าเล่นมากเลยค่ะ นี่นะคะเป็นน้ำตกเลยนะคะ นี่เราจะมาดูตรงนี้กันค่ะทุกคน
บรรยากาศน้ำตกนะครับไหีลลิดๆเสียงน้ำไหลซิ่งซิ่งซิ่งนะครับ
น่
น้องเพลงเล่นน้ำเดียวเลยไปลูกหาเห็ดกัน
โอเค
ไป
ขอเดี๋ยวขอ นี่นะคะ เราก็เจอเห็ดหน้าแร่นะคะ นี่ น่ารักมาก มี3ดอกนะคะ นี่ค่ะวางไว้เลย ไปต่อกันค่ะ นี่นะคะเราก็เจอเห็ดปลวกนะคะ สวยมากเลยค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ค่ะเราก็เจอเห็ดดินนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ มา ไปต่อกันเลยค่ะ เราก็ได้เห็ดเยอะมากเลยนะคะ มีเห็ดหนวดฤาษีด้วยค่ะ นี่ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจลูกชาวนา พาทำและช่อง YouTube เพลงพิณลูกชาวนา พาทำนะคะ สวัสดีค่ะ